เปิดใจผู้ใหญ่บ้านยุคใหม่กับการพัฒนาบ้านเกิดให้ไปสู่ความยั่งยืน ภาพผู้ใหญ่ด้า พัสธร หมุยเฮบัว สวมเสื้อยืดโปโลสีน้ำเงินแขนสั้น สวมแว่นกันแดด ยืนกอดอก ยิ้ม ด้านข้างมีป้ายการ์ตูน วิสาหกิจชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชน บ้านแฝก โนนสำราญ ตำบลสามเมือง อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา ยินดีต้อนรับ ศิษย์เก่าคนหนึ่งจากคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ใช้ชีวิตหลังเรียนจบเป็นพนักงานบริษัทอยู่นานปี แต่แล้วก็ถึงจุดอิ่มตัว เริ่มเบื่อหน่ายกับกิจวัตรจำเจที่ต้องทำซ้ำๆวนๆอยู่ทุกวัน ท้ายที่สุดจึงตัดสินใจลาออกจากงานประจำ และหวนคืนสู่ภูมิลำเนา ด้วยเป้าหมายใหม่ที่ใหญ่และท้าทาย นั่นคือการเป็นชาวนาปลูกข้าวตามรอยบรรพบุรุษ แต่สิ่งที่เขาวางแผนไว้กลับแตกต่างออกไปจากชาวนารุ่นก่อนอย่างสิ้นเชิง การกลับสู่บ้านเกิดพร้อมแนวคิดการทำนารูปแบบใหม่ นาหยอด ควบคู่กับการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการเกษตรมาช่วยลดต้นทุน ลดการใช้แรงงาน แต่กลับช่วยเพิ่มผลผลิตและได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น ขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้ก่อตั้งกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์ เพราะเห็นถึงความสำคัญของความรู้ด้านบริหารจัดการเงิน ที่จะเป็นส่วนช่วยให้ลูกบ้าน มีวินัยทางการเงินและนำไปสู่ความยั่งยืนในอนาคต พระสยาม BOT Magazine ชวนไปรับฟังเรื่องราวของผู้ใหญ่ด้า พัสธร หมุยเฮบัว ผู้ใหญ่บ้านบ้านแฝกโนนสำราญ จังหวัดนครราชสีมา เกษตรกรหนุ่มไฟแรงวัย 32 ปี ที่ใช้องค์ความรู้ใหม่ในการพลิกโฉมการทำนาแบบดั้งเดิม โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของลูกบ้าน ที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พลิกโฉมการทำนาแบบเก่าด้วยองค์ความรู้ใหม่ เดิมทีเกษตรกรปลูกข้าวในภาคอีสาน มักนิยมทำนาหว่าน ซึ่งเป็นการทำนาแบบดั้งเดิมที่คุ้นชินกันมานาน โดยจะนำเมล็ดพันธุ์ข้าวมาหว่านลงบนผืนนา แล้วปล่อยให้ต้นข้าวเติบโต วิธีการนี้ทำง่ายไม่ซับซ้อน แต่ข้อเสียคือต้นข้าวจะชิดติดกัน จึงอ่อนแอและผลผลิตน้อย ไหนจะมีความเสี่ยงเรื่องภัยแล้ง แมลงรบกวน และต้องลงทุนสูง ทั้งค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าปุ๋ย ค่ายา ราคาที่ขายได้ ไม่คุ้มค่ากับต้นทุนและความเหน็ดเหนื่อยแรมปี สุดท้ายลงเอยที่ปัญหาเดิมๆ คือการเป็นหนี้ การทำนาแบบเดิมก็เหมือนกับเป็นประเพณีสืบต่อกันมา ทำเพื่อดำรงชีพ พูดง่ายๆ คือลงมือทำไป โดยไม่ได้สนใจเรื่องต้นทุนการผลิต หรือความเสี่ยงต่างๆ ไม่ว่าจะคุณภาพเมล็ดพันธุ์ ฝนฟ้าอากาศ ราคาข้าวตกต่ำ สุดท้ายก็เจอปัญหาที่ว่า ทำไมยิ่งทำนายิ่งเป็นหนี้ ผู้ใหญ่ด้า พัสธร หมุยเฮบัว ผู้ใหญ่บ้าน บ้านแฝก โนนสำราญ จังหวัดนครราชสีมา ภาพผู้ใหญ่ด้ายืนเอามือล้วงกระเป๋ากางเกง รายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ยิ่งยุคปัจจุบัน หลายคนอยากส่งลูกเรียนสูงๆ แต่จะเอาเงินที่ไหนส่ง ขืนยังทำแบบเดิม คงไม่มีวันได้ลืมตาอ้าปาก ความคิดนี้จึงเป็นแรงผลักดันให้เราลุกขึ้นทำอะไรสักอย่าง ผู้ใหญ่ด้าฉายภาพชีวิตชาวนาในภาคอีสานให้เราฟัง หลายคนคงยากที่จะเชื่อว่ายังมีเด็กรุ่นใหม่ที่มีความมุ่งมั่นในการกลับมาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้บ้านเกิดตัวเองแบบนี้ ความเปลี่ยนแปลงได้ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ผู้ใหญ่ด้าเริ่มโน้มน้าวพ่อแม่พี่น้องในชุมชนให้เปลี่ยนวิธีการทำนาหว่านมาเป็นนาหยอด เพราะเชื่อว่าเป็นวิธีที่เหมาะสมกับสภาพผืนดินแห้งแล้งของภาคอีสาน การหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวใส่หลุมด้วยเครื่องจักรช่วยให้ต้นข้าวเรียงแถวและใช้ปริมาณเมล็ดพันธุ์ข้าวต่อไร่น้อยกว่านาหว่าน ดูแลง่ายและช่วยลดต้นทุนการผลิต ที่สำคัญคือได้ผลผลิตข้าวเยอะ คุณภาพดี เพราะข้าวทุกต้นมีพื้นที่ในการดูดซึมสารอาหารจากดิน ทำให้ขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ภาพชาวนากำลังเดินอยู่กลางทุ่งนาที่เขียวขจี ใช้นวัตกรรมเพื่อเปลี่ยนทัศนคติผู้คน หนึ่งในเครื่องมือที่เข้ามาพลิกโฉมรูปแบบการทำนาของชาวบ้านแฝกโนนสำราญ คือ นวัตกรรมเทคโนโลยีทางการเกษตร แต่ขณะเดียวกันก็ต้องเจออุปสรรคท้าทายว่าจะเปลี่ยนทัศนคติคนรุ่นเก่าให้เชื่อใจเครื่องมือสมัยใหม่นี้ได้อย่างไร ตอนแรกไม่มีใครเชื่อว่าสิ่งที่เรานำเข้ามาจะช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้น เราก็ต้องพยายามพิสูจน์ให้ได้ โดยทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ตัวผมเองก็ทำแปลงนาตัวอย่าง ประกอบกับเทคโนโลยีการสื่อสารที่รวดเร็ว มีคลิปวิดีโอให้ดูว่าหลายคนทำได้สำเร็จจริง ทำแล้วมีกำไร ยิ่งสร้างความมั่นใจให้เขา ภาพรถเกี่ยวข้าวจอดอยู่ในโรงขนาดใหญ่ รถเกี่ยวข้าวของชุมชนที่ให้สมาชิกในชุมชนสามารถเช่าเพื่อเก็บเกี่ยวข้าวได้ นวัตกรรมแรกที่นำมาใช้คือโซลาร์เซลล์ สมัยนั้นยังไม่เป็นที่แพร่หลาย โดยเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นไฟฟ้า ดึงน้ำบาดาลมาใช้ในช่วงฝนทิ้งช่วง ต่อมาคือเครื่องหยอด โดยหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวแค่ 10 กิโลกรัมต่อไร่ ในขณะที่ทำนาหว่านต้องใช้เมล็ดพันธุ์ถึง 30 กิโลกรัมต่อไร่ ถือว่าช่วยเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนได้ ยังมีโดรนฉีดพ่นยา ราคาถูกกว่าจ้างคนและไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังมีเครื่องอบข้าว เครื่องนวดข้าว รถเกี่ยวข้าว และอื่นๆ ทัศนคติของคนทำนาจะชอบทำอะไรแบบเดิมๆ แต่ถ้าเราเปลี่ยนให้เขารู้จักการนำนวัตกรรมไปใช้ เขาก็จะไม่ขาดทุน ยกตัวอย่างถ้าเราเกี่ยวข้าวด้วยมือ1ไร่ ต้องจ้างคนในราคา 1,000 ถึง 2,000 บาท แต่พอเปลี่ยนเป็นรถเกี่ยวข้าวก็เหลือแค่ 600 บาท รวดเร็วและสะดวกปลอดภัยมากขึ้นด้วย เครื่องมือการเกษตรที่มีในชุมชนตอนนี้ มาจากทั้งการสนับสนุนจากภาครัฐ รางวัลชนะการแข่งขันของบริษัทเอกชน และผู้มีทุนทรัพย์ในชุมชนซื้อมา เพื่อให้บริการในราคาที่เป็นธรรม สมัยก่อนว่ากันว่าการมีลูกสาวสวยถือเป็นศักดิ์ศรี แต่ทุกวันนี้การทำนาสวยเป็นศักดิ์ศรีของคนในหมู่บ้านเราไปแล้ว ทำแข่งกันให้มันสวยให้มันดี แข่งใช้นวัตกรรมเพื่อเพิ่มผลผลิตต่อไร่ เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวบ้านเลย ภาพโดรนฉีดพ่นสารเคมีใช้แทนการจ้างแรงงานในการฉีดพ่น คุณสุภาพรหมุยเฮบัว แม่ของผู้ใหญ่ด้า ซึ่งเป็นประธานกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านแฝกโนนสำราญ เล่าเสริมว่านอกจากการทำนาหยอด จุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยพลิกฟื้นความเป็นอยู่ของชาวบ้านให้ดีขึ้น คือการรวมกลุ่มทำเมล็ดพันธุ์ข้าวเอง ก่อนหน้านี้เราปลูกข้าวตามประสาชาวบ้าน ทำไว้กินและขาย ต่อมามีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมให้ทำเมล็ดพันธุ์ จึงเป็นที่มาของกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านแฝกโนนสำราญ ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่ชาวบ้านทำเมล็ดพันธุ์ข้าวเอง ราคาขายก็ดีขึ้น ได้เงินเป็นก้อน เทียบกับสมัยก่อนตอนที่ขายให้กับโรงสี ขายเป็นถุงๆ ได้เงินครั้งละ 1,000 ถึง 2,000 บาท อย่างมากสุดก็หลักหมื่น แต่ทุกวันนี้ขายให้กับกรมการข้าว ได้เงินครั้งละเป็นแสน บางคนได้เกือบล้านก็มี ที่ภาคภูมิใจกว่านั้นคือเมล็ดพันธุ์ของเรากระจายไปขายให้กับชุมชนอื่นๆ ภายใต้แบรนด์ของเราเอง สำหรับขั้นตอนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว คุณสุภาพรเล่าว่า มีการนำนวัตกรรมสมัยใหม่มาใช้ด้วยเช่นกัน ทั้งเครื่องหยอด โดรนสำหรับพ่นยาฆ่าศัตรูพืช รถเกี่ยวข้าว เครื่องอบข้าวเพื่อลดความชื้น อุปกรณ์และเครื่องจักรที่ว่ามานี้ ตอบโจทย์เรื่องการประหยัดแรงคน ประหยัดแรงเงิน และยังสร้างรายได้เพิ่มด้วย ภาพคุณสุภาพรและเกษตรกรหญิงอีก 4 คน สวมเสื้อโปโลสีเหลือง ใบหน้ายิ้มแย้ม ยืนเรียงกันอยู่หลังโต๊ะที่มีถาดและโตกบรรจุเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือก การทำเมล็ดพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพดีและขายได้ราคาสูง ก็เพราะเราดูแลกันเอง ตลอดทั้งกระบวนการผลิต ตั้งแต่ไถ คัดเลือกแปลงที่จะมาทำเมล็ดพันธุ์ จนถึงหาเมล็ดพันธุ์ที่เชื่อถือได้จากศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าว คุณสุภาพรหมุยเฮบัว ประธานกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว บ้านแฝกโนนสำราญ ภาพคุณสุภาพรสวมเสื้อโปโลสีเหลือง ยืนยิ้ม คุณป้อมดงหง เกษตรกรวัย 76 ปี เจ้าของผืนนาปลูกข้าวกว่า 50 ไร่ เล่าให้ฟังว่า ในอดีตเคยผูกพันกับวิถีการปลูกข้าวแบบดั้งเดิม ทำนาหว่าน ใส่ปุ๋ย เก็บเกี่ยว ทั้งหมดใช้แรงคนล้วนๆ กระทั่งยุคปัจจุบันที่มีการนำนวัตกรรมสมัยใหม่มาใช้ ประหยัดแรงเหมาะกับชาวนาสูงวัยมากๆ พวกนวัตกรรมเทคโนโลยีทันสมัยทั้งหลาย ใช้มาได้เกือบ10 ปีแล้ว มีทั้งรถไถ เครื่องปั่นดิน เครื่องหยอด สมัยก่อนต้องหยอดเมล็ดข้าวใส่หลุมด้วยตัวเอง แต่พอซื้อเครื่องหยอดมาใช้ก็เบาแรงลงเยอะ หรือเมื่อก่อนเวลาไถนานี่เดินตามควายเหล็กเลย เดี๋ยวนี้ขี่รถไถเอาสบายแล้ว หัวเราะ รถไถมันใช้บริการได้หลายอย่าง ยกเสา ยกไม้ ขนกระสอบข้าวเป็นร้อยถุง หลังจากการปรับเปลี่ยนวิธีการทำนา เศรษฐกิจในชุมชนก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เกษตรกรทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้น ทำให้วิถีชีวิตในหลายๆด้านดีขึ้นตามไปด้วย ภาพทุ่งนาสีเขียว คนทำนาเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ กว่าจะเก็บเงินได้แต่ละก้อนไม่ใช่ง่ายๆ เพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะ แต่หลังจากเปลี่ยนมาทำนาหยอด ทำเมล็ดพันธุ์เอง เอาเครื่องมือสมัยใหม่มาช่วย ทุกอย่างก็ดีขึ้น รายได้เพิ่ม ประหยัดแรงคนแก่ไปได้เยอะ ก็รู้สึกดีใจนะ ภูมิใจที่เรารวมกลุ่มกันได้ สามัคคีกันดี ไม่มีแตกแยก คุณป้อมดงหง เกษตรกรในบ้านแฝกโนนสำราญ จังหวัดนครราชสีมา ภาพคุณป้อมสวมเสื้อยืดแขนยาวสีฟ้า สวมหมวกผ้าปีกกว้าง เสริมความแข็งแกร่งให้ชุมชนด้วยทักษะด้านบริหารจัดการเงิน นอกจากองค์ความรู้ในการทำนาที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม และยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ผู้ใหญ่ด้าเชื่อว่าความรู้ด้านบริหารจัดการเงิน ก็มีส่วนช่วยในการยกระดับชีวิตเกษตรกรไทย ให้หลุดพ้นจากคำว่า ยิ่งทำนายิ่งเป็นหนี้ ความรู้ด้านบริหารจัดการเงินสำคัญพอๆกับความรู้เรื่องของการทำนา การมีองค์ความรู้เรื่องการเงินจะทำให้ชาวนามีภูมิคุ้มกันที่ดี ทุกวันนี้มีการปลูกฝังเรื่องการออม มีกลุ่มออมทรัพย์วิสาหกิจที่ชาวบ้านร่วมกันออม ปัจจุบันมีเงินฝากหลัก10ล้านบาทแล้ว ใครจะลงทุนทำนา ซื้อปุ๋ย ซื้ออุปกรณ์การเกษตร ก็สามารถกู้แล้วค่อยมาใช้คืนทีหลังได้ เราให้ชาวบ้านคำนวณต้นทุนการผลิตทุกปี เช่น ปีนี้ค่าเช่านา ค่าไถ ค่าเก็บเกี่ยว ค่าน้ำมันเท่าไหร่ หรือขายข้าวไปแล้วได้คืนมาเท่าไหร่ ก็ควรเก็บไว้ลงทุนในปีหน้า ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เขาตระหนักว่า ทำนาต้องไม่ขาดทุน นอกจากการปลูกข้าวแล้ว เราก็สนับสนุนให้มีอาชีพเสริมหลังทำนาด้วย ตั้งแต่ขายฟางเพื่อใช้เลี้ยงวัว ปลูกผัก ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเพื่อนำไปทอผ้า ภาพผู้ใหญ่ด้ากำลังพูดผ่านไมโครโฟน ภาพชาวบ้านสวมเสื้อยืดโปโลสีเหลือง บางคนสวมเสื้อคลุมทับ กำลังนั่งฟัง มีข้อความ ผู้ใหญ่บ้านให้ข่าวสารและส่งต่อความรู้ต่างๆให้กับสมาชิกในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ผ้าไหมทอมือ จากงานอดิเรกสู่อาชีพเสริมที่สร้างรายได้ นอกจากการทำนาแล้ว ชาวชุมชนบ้านแฝกโนนสำราญ ยังมีวิสาหกิจชุมชนที่เข้มแข็ง และเป็นอาชีพเสริมเมื่อว่างจากการทำนาให้หลายครอบครัว คุณละมุนดงสงคราม ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านทอผ้าไหม บ้านแฝกโนนสำราญ บอกด้วยน้ำเสียงปลาบปลื้มใจว่า การทอผ้าไหมเปรียบเสมือนอาชีพเสริมของแม่บ้านหลายครัวเรือน การทอผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ถือเป็นผลิตภัณฑ์ประจำท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ และได้รับรางวัลมาแล้วมากมาย สมัยก่อนเราใช้เวลาไปกับการทำนาหว่านเยอะมาก เพราะตอนนั้นยังไม่มีเครื่องทุ่นแรง ไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ภาพผ้าทอมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี พอเปลี่ยนมาใช้นวัตกรรมสมัยใหม่ในการทำนาหยอด ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น มีรายได้มากขึ้น ที่สำคัญเวลาในการทำนาก็น้อยลงแค่ 3 เดือนต่อปี เวลาที่เหลือก็มาอยู่กับการทอผ้า ซึ่งเป็นงานอดิเรกที่เรารัก คุณละมุนดงสงคราม ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ภาพคุณละมุนถือผ้าทอมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี และถือกระเป๋าผ้าที่ทำจากผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราคือเป็นผ้าไหมทอมือโดยใช้กี่ทอผ้าพื้นเมือง สืบทอดภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษรุ่นสู่รุ่น เรียกว่าแฮนด์เมดทุกขั้นตอน ไม่มีเครื่องทุ่นแรง ทำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ตั้งแต่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม นำเส้นไหมมาแปรรูปเป็นเสื้อสำเร็จรูป จนถึงตั้งศูนย์เพื่อจำหน่าย สมัยก่อนมีลูกค้าจากต่างถิ่นเดินทางมาซื้อตามบ้านเลย กลายเป็นแรงผลักดันให้เราตั้งกลุ่มขึ้นมาในปี 2537 ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 118 คน คุณละมุนกล่าว เมื่อลูกบ้านในชุมชนมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น มีทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริม ผลลัพธ์ไม่ใช่เพียงแค่รายได้ที่เพิ่มขึ้น แต่การมีปฏิสัมพันธ์กันในชุมชนก็เพิ่มขึ้นด้วย ทุกวันนี้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ พอชุมชนเราทำนามีกำไร ความเครียดมันก็ลดลง หันมาช่วยเหลือกันมากขึ้น เพราะธรรมชาติคนเราเมื่อมีเพียงพอแล้วก็อยากเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อยากแบ่งปันให้ส่วนรวม ผู้ใหญ่ด้ากล่าว ภาพผู้ใหญ่ด้าและแม่บ้านในชุมชน 4 คน แม่บ้านทุกคนถือผ้าทอมือและกระเป๋าที่ทำจากผ้า มีข้อความ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านทอผ้าไหม บ้านแฝกโนนสำราญ กับผลงานการทอผ้าไหมที่เป็นอาชีพเสริมได้อีกทาง ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ความภาคภูมิใจในฐานะคนต้นแบบ ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อน ตอนที่หวนคืนบ้านเกิด ผู้ใหญ่ด้าหมั่นเดินทางไปศึกษาดูงาน เข้าอบรมด้านการทำเกษตรนับครั้งไม่ถ้วน จนสามารถนำองค์ความรู้เหล่านั้นมาปรับใช้กับชุมชนของตัวเองได้ และสิ่งที่เห็นนี้เป็นแค่ความสำเร็จในระดับหนึ่งเท่านั้น แม้ตอนนี้จะยังไม่ถึงเป้าหมายที่ปักธงไว้ แต่ก็ภูมิใจมาก และอยากนำบทเรียนทั้งหมดที่ได้มาไปพัฒนาการทำงานต่อในอนาคต ผมรู้สึกภูมิใจมาก เพราะเราเป็นแค่เกษตรกรตัวเล็กๆ ที่เพิ่งมาหัดทำ แต่ก็มีคนชื่นชมว่าประสบความสำเร็จแล้ว เอาเข้าจริงผมว่าเราทำได้มากกว่านี้ ซึ่งตัวองค์ความรู้เหล่านั้น ผมก็อยากขวนขวายพัฒนาเพิ่มเติม ไม่ใช่แค่ในหมู่บ้านตัวเอง แต่ขยายไปยังชุมชนรอบข้างด้วย ทั้งในระดับตำบล อำเภอ จังหวัด และประเทศ เพราะว่าองค์ความรู้ที่เราได้มา มีแต่จะช่วยทำให้ชีวิตคนทำนาดีขึ้น ในฐานะผู้ใหญ่บ้านที่ลุกขึ้นมาเป็นต้นแบบให้คนอื่นเดินตามด้วยความเชื่อมั่น สามารถเปลี่ยนทัศนคติคนรุ่นเก่าให้เปิดใจรับความคิดสมัยใหม่ได้ ผู้ใหญ่ด้าเผยถึงเคล็ดลับการจูงใจคนว่า การเป็นผู้นำที่ดีมันไม่ใช่แค่การวางมาด แต่ต้องมีทัศนคติที่ดี มีองค์ความรู้ที่ดี และต้องเข้าสังคมได้ด้วย ต่อให้มีความรู้เยอะ แต่ถ้าไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นไม่ได้ ก็เป็นผู้นำให้คนอื่นไม่ได้สำหรับผมผู้นำที่ดีต้องสามารถเอาเรื่องดีๆ ไปทำให้คนอื่นทำตามได้ด้วย ผมเชื่อว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ถ้าเราทำได้ชาวบ้านก็อยากทำเหมือนเรา แม้ไม่รู้ว่าองค์ความรู้ใหม่ๆในการทำนา จะถูกเผยแพร่และเข้าถึงผู้คนเป็นวงกว้างได้แค่ไหน ต้องใช้เวลานานสักเท่าไหร่ และไม่รู้ว่าวันข้างหน้าอนาคตของชาวนาไทยทุกพื้นที่จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่แต่อย่างน้อยวันนี้ เรื่องราวของผู้ใหญ่ด้า ภัสธร หมุยเฮบัว ก็น่าจะปลุกแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน ลุกขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับบ้านเกิดของตนเอง คุณพิทูลชมสุข ผู้วิเคราะห์อาวุโส ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาพคุณพิทูลสวมเสื้อยืดคอกลม สวมหมวกสานปีกกว้าง ยิ้ม โครงการ Bright Spot ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสาน เป็นภูมิภาคที่มีพื้นที่มากถึง1 ใน 3 ของประเทศไทย และมีประชากรมากที่สุดในประเทศ แต่กลับสร้างรายได้เพียง1 ใน 10 เท่านั้น มิหนำซ้ำรายได้ต่อหัวก็ต่ำที่สุดในประเทศด้วย ประชากรส่วนใหญ่ในภูมิภาค ประกอบอาชีพเกษตรกรปลูกข้าว ที่ต้องเผชิญปัญหารายได้ไม่แน่นอน และมีหนี้สิน การปลูกข้าวแบบดั้งเดิม อาจไม่ตอบโจทย์กับผู้คนชาวอีสานดร.ทรงธรรมปิ่นโต ผู้อำนวยการอาวุโสและทีมงานธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และต้องการเริ่มต้นแก้ไขปัญหานี้ เพราะการขับเคลื่อนเชิงพื้นที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้ จึงริเริ่มโครงการ Bright Spot เพื่อเฟ้นหาคนอีสานต้นแบบ ที่ประสบความสำเร็จและสามารถเป็นบุคคลตัวอย่างได้และธนาคารแห่งประเทศไทยจะคอยเป็นตัวกลางในการนำพาให้ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ได้เจอกับคนอีสานต้นแบบ เพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิด ให้ความรู้และได้รู้จักกัน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนอีสานว่า เราสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ ทั้งด้านอาชีพ รายได้ ความเป็นอยู่และการบริหารจัดการเงิน ภาพการ์ตูน เกษตรกร2คนกำลังรับฟังข้อมูลจากผู้ใหญ่ด้า มีโดรนกำลังขึ้นบิน และมีรถเกี่ยวข้าวอยู่ด้านข้าง